กลับมาติดตามการขึ้นที่ดินทำกินให้เกษตรกรอีสานเฮาค่ะ
ครับ
โดยรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรว่าเพิ่นว่าสิเร่งผลักดันงานฟื้นฟูอาชีพค่ะเพื่อสร้างรายได้และก็แก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรสมาชิกเบื้องต้นค่ะกำหนดสนับสนุนกลุ่มอาชีพกลุ่มละ สามหมื่น บาทค่ะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรหรือกฟก.ค่ะเป็นประธานมอบโฉนดที่ดินทำกินให้เกษตรกรสมาชิกภายหลังที่ชำระหนี้คืนครบสัญญาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือภูมิภาคที่สามจำนวนสองร้อยห้าไร่สองร้อยหกสิบแปดแปลงค่ะแล้วก็มอบเช็คเพื่อชำระหนี้แทนเกษตรกรสมาชิกที่เป็นหนี้สหกรณ์หาสหกรณ์ค่ะจำนวนสิบหกรายมูลหนี้ร่วมกว่าสิบล้านบาทที่โรงแรมสยามแกรนด์จังหวัดอุดรธานีค่ะซึ่งด้านผู้อำนวยการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเพิ่นก็ได้บอกค่ะว่าได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการกฟก.จังหวัดครบทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดค่ะเพื่อเป็นกลไกในการดำเนินงานระดับพื้นที่โดยสิเร่งสร้างความเข้าใจในบทบาทหน้าที่ของอนุกรรมการจังหวัดตามระเบียบประกาศและคำสั่งที่เกี่ยวข้องได้กำหนดไว้และสร้างความเข้าใจในขั้นตอนวิธีการด้านการหนี้ของเกษตรกรทุกสถาบันการเงินเจ้าหนี้หลักเกณฑ์การคืนทะเบียนหนี้หลักเกณฑ์การจัดการหนี้รวมไปถึงขั้นตอนวิธีการด้านการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรค่ะโดยหลังโดยหลังจากการจัดการหนี้สินให้กับเกษตรกรแล้วเพิ่นก็ยังมีแผนในการฟื้นฟูและส่งเสริมอาชีพค่ะทางกองทุนก็ได้สำรวจข้อมูลของสมาชิกที่มีกว่า ห้าหมื่น กลุ่มทั่วประเทศค่ะพบว่ามีกลุ่มอาชีพประมาณ สามหมื่น กลุ่มที่มีศักยภาพพร้อมสำหรับการพัฒนาโดยกองทุนกสิมอบเงินส่งเสริมให้กองทุนละ สามหมื่น บาทค่ะไปฟังเสียงท่านแน่ค่ะ
เมื่อแก้ปัญหาหนี้แล้วก็ฟื้นฟู การฟื้นฟูทำได้สองส่วน ระหว่างที่เป็นหนี้อยู่ก็มีโครงการเข้าไปช่วยฟื้นฟูได้ และภายหลังจากได้สินทรัพย์คืน คือได้ที่ดินคืนแล้วก็ยังเข้าไปช่วยจัดโครงการฟื้นฟูชีวิตเกษตรกรได้ต่อไปได้ด้วย โดยอนุกรรมการจังหวัดแต่ละจังหวัดที่มีอยู่ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด จะเป็นผู้ประสานงานและก็ทำโครงการเสนอมายังส่วนกลางเพื่อให้ความเห็นชอบต่อไป ซึ่งขณะนี้ก็มีเงินรองรังที่เตรียมไว้สำหรับการเตรียมการฟื้นฟูอย่างน้อยเรามีทั้งหมด ห้าหมื่น กว่ากลุ่ม กลุ่มที่เท่าไปดูเท่าที่ไปดูก็คือมีศักยภาพที่จะฟื้นฟูได้ปัจจุบันประมาณ สามหมื่นสองพัน กลุ่ม สามหมื่นสองพัน นี้ก็จะจัดให้กลุ่มละ สามหมื่น บาทเพื่อที่จะไปเตรียมการสำหรับการฟื้นฟูต่อไป ไม่นับโครงการจำเป็นจำเป็นที่อนุกรรมการจะพิจารณาเสนอมาโดยลำดับนะครับ
นั่นแหละครับผมก็เป็นแนวทางในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกร
ค่ะ
ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับผมเพราะว่าเกษตรกรนี่การเฮ็ดเกษตรกรรมนี่ก็เป็นอาชีพหลักของคนในประเทศไทยเฮานะครับผมแต่ว่าที่ผ่านมานี่ผู้ที่เป็นเกษตรกรเองก็ประสบปัญหาการขาดทุนต่างๆนะครับผลผลิตตกต่ำแน่เฮ็ดให้เกิดปัญหาหนี้สินขึ้นมาครับผมทางรัฐบาลเองเพิ่นก็ได้เห็นถึงความสำคัญของหนี้แล้วก็ได้มีการที่จะเข้ามาแก้ปัญหาอย่างอย่างจริงจังครับจึงได้จัดตั้งโครงการฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรขึ้นเพื่อที่จะมีเป้าหมายให้ทางเกษตรกรนี้ได้ลืมตาอ้าปากได้แล้วก็โครงการฟื้นฟูนี่แหละครับผมก็ได้ดำเนินการแล้วก็มีผลอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมาแล้วแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรได้ในหลายๆพื้นที่แล้วเข้าไปติดตามจากรายการพิเศษนี้กันครับ
แม่นค่ะ อืมค่ะ
มันไม่รู้จักจัดการตัวเอง ทีนี้ไอ้พอเป็นหนี้แล้วถึงเวลาก็ไปไม่เอาไปจ่ายเขาก็เป็นหนี้อยู่ที่สหกรณ์อำเภอคำม่วงประมาณสักหกหมื่นบาท เอาที่เข้าไปจำนองอยู่ประมาณสี่ไร่เศษๆค่ะ อยู่ในความคิดของของของคนบ้านๆเนาะ มันก็คือเป็นสมาชิกกองทุนเดี๋ยวให้กองทุนใช้ให้ โดยที่ไม่ไม่คือมันเป็นคนเป็นคนไม่ดีนะเป็นคนไม่รู้จักว่าเอ่อไม่รู้จักการบริหารจัดการได้เงินก็เอาไปเล่นไพ่หมด
คุณแม่เกษรผมเพชรเล่าถึงการดำเนินชีวิตอย่างประมาทขาดวินัยจนทำให้ประสบปัญหาทางด้านครอบครัวและอาชีพเกิดหนี้สินท่วมตัวจนทำให้เกือบตัดสินใจจบชีวิตหนีปัญหาโชคดีของคุณแม่เกษรที่ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรและได้มีโอกาสได้ศึกษาการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจึงทำให้คุณแม่เกษรเห็นทางออกของการดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติสุข
ค่ะดีใจค่ะขอบคุณมากค่ะที่กองทุนทุนช่วยไม่ใช่ช่วยแต่แม่สอนช่วยเกษตรกรทุกๆคนที่จะได้มาเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่คุณต้องน้อมนำหลักปรัชญาพ่อหลวงนะคุณจะถึงไม่ได้กลับคืนไปแม่สอนถึงบอกทุกคนพอรัฐช่วยรัฐบาลช่วยเราต้องช่วยตัวเองด้วยเราต้องเป็นคนดีให้กับสังคมช่วยบอกต่อแม่สอนขอบคุณมากๆค่ะเกษตรกรมืนหูมืนตาได้ก็เพราะว่าตอน
มึนหูมึนตา
ไอ้ พอพอพอ
แม่คนบ้านใด
พอเราทำให้เรารอดเราก็ต้องเดินไปให้มันถูกทางค่ะมองตัวเองให้ออกบอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็นให้รู้จักทำงานให้เพื่อสังคม
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรเน้นการสร้างความเข้าใจในขั้นตอนวิธีด้านการจัดการหนี้สินของเกษตรกรทุกสถาบันการเงินเจ้าหนี้หลักเกณฑ์การขึ้นทะเบียนหนี้หลักเกณฑ์การจัดการหนี้รวมไปถึงขั้นตอนวิธีการด้านการฟื้นฟูและพัฒนาการเกษตรกร โดยขณะนี้ในพื้นที่ภาคอีสานสามารถมอบโฉนดที่ดินคืนเกษตรกรรวม สองร้อยห้า รายและมอบเช็คชำระหนี้แทนเกษตรกรลูกหนี้สหกรณ์กว่า สิบ ล้านบาท
ก็ขั้นตอนกระบวนการของกองทุนฟื้นฟู จะมีอยู่สองเรื่องคือเรื่องแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกร ที่มาขึ้นทะเบียนกับกองทุนนะครับกับการฟื้นฟูชีวิตให้กับเกษตรกรระหว่างเป็นหนี้และภายหลังจากพ้นจากภาวะหนี้สินแล้ว และกำลังจะถูก ยึดที่ดินเพราะไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามเงื่อนไขกองทุนฟื้นฟูก็สามารถเข้าไปช่วยซื้อหนี้ จากสถาบันการเงินหรือองค์กรเหล่านั้นมาเป็นหนี้ของกองทุนแทนแล้วก็ให้เกษตรกรมาชำระหนี้กับกองทุนนะครับ
ปัจจุบันกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรได้ตั้งคณะอนุกรรมการครบทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเพื่อเป็นกลไกในการดำเนินงานในระดับพื้นที่มีเป้าหมายสำคัญในการผลักดันงานฟื้นฟูอาชีพเพื่อสร้างรายได้และแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกรสมาชิก ทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน
นี่ค่ะก็เป็นแนวทางในการซอยเหลือของรัฐบาล
ครับ
ซึ่งประชาชนที่เป็นเกษตรกรเองก็ต้องซอยเหลือเจ้าของน้ำ
แม่นครับ
นำทุนที่ได้ไปต่อยอดอาชีพเพื่อฟื้นฟูชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ
ครับ ครับ